สวัสดีค่ะทุกคน พี่แอ๋วปุญชยานะคะ วันนี้พี่แอ๋วจะมาคุยเรื่องกรมธรรม์ค่าน้ำนมนะคะ กรมธรรม์แสดงความรักของคุณแม่ให้เป็นรูปธรรมนะคะ อยากจะเชิญชวนพวกเรานะคะ ให้เป็นวันพิเศษสำหรับคุณแม่ทุกๆวันไม่ใช่เฉพาะวันแม่เท่านั้นนะคะ กรมธรรม์ที่เป็นรูปธรรมคืออะไร ก็คือการออมเงินนะคะ สมมุติว่าหากคุณแม่ไม่สบาย คุณแม่จะได้รับสวัสดิการดีๆ พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ แล้วถ้าหากคุณแม่อยู่ครบสัญญา คุณแม่ก็จะมีเงินก้อนไว้ใช้เอง บางทีคุณแม่ก็อาจจะแบ่งให้ลูกด้วยนะคะ และถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมา ในฐานะที่เราเป็นลูกนะคะ เราจะมีเงินก้อนหนึ่งไว้ดูแลคุณแม่ นั่นหมายถึงเราสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรว่าไม่ว่าเราจะอยู่หรือเราไม่อยู่ เราก็จะดูแลคุณแม่ ตราบเท่าที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจรายละเอียดนะคะ กรมธรรม์ค่าน้ำนม กรมธรรม์ที่แสดงความรักคุณแม่เป็นรูปธรรม ไม่ว่าเราจะอยู่หรือว่าเราไม่อยู่ ก็ติดต่อสอบถามพี่แอ๋วมาได้นะคะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สุขสันต์ทุกวันและพิเศษสุดวันแม่ และขอให้มีวันพิเศษแบบนี้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ